ไปกันที่การพัฒนาจังหวัดภูเก็ตให้เป็นเมืองสีเขียวนะครับ โดยบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนครับร่วมลงนาม MOU กับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดภูเก็ต สนับสนุนสร้างเมืองสีเขียวคาร์บอนต่ำผลักดันเป็นต้นแบบเมืองท่องเที่ยวรักโลกระดับ World Class ครับ นายโสภณสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตครับเป็นประธานสักขีพยานในพิธีลงนามความร่วมมือสนับสนุนเมืองภูเก็ต Green Island Low Carbon City นะครับเพื่อส่งเสริมการเติบโตที่เพิ่มขึ้นของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและธุรกิจในภูเก็ต โดยมีนายมนทวีหงหยก ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดภูเก็ต และนายสมโพธอาคุนัย ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน ร่วมลงนามณบริษัทภูเก็ตพัฒนาเมืองจำกัดนะครับ การลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะสนับสนุนให้เมืองภูเก็ตเป็นเกาะสีเขียวเป็นเมืองคาร์บอนต่ำมีสิ่งแวดล้อมที่ดีที่สุดในทุกมิติพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก โดยกลุ่ม EA มีความตั้งใจที่จะช่วยกันพัฒนาประเทศไทย ไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน และเล็งเห็นว่าภูเก็ตเป็นจังหวัดที่มีความเหมาะสม โดยให้ภูเก็ตเป็นจังหวัดแรก และเป็นจังหวัดต้นแบบที่ EA จะสนับสนุนส่งเสริมนะครับในเรื่องของ carbon neutral อย่างครบวงจรครับ
สำหรับแนวทางของกลุ่ม EA นะคะ พร้อมร่วมมือกับภาครัฐภาคเอกชน และสภาอุตสาหกรรมจังหวัดภูเก็ต สนับสนุนและลงทุน Green Logistics และ Green Electricity ในเกาะภูเก็ต ประกอบด้วย 1 ส่งเสริมสนามบินนานาชาติภูเก็ต ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ โดยใช้ Green Electricity ผลิตไฟฟ้าจากไฮบริดโซล่าและแบตเตอรี่ เปลี่ยนรถใช้ในสนามบินเป็น EV และติดตั้ง charger ในสนามบิน ส่งเสริมการให้ EV สาธารณะในสนามบิน 2. ส่งเสริมการขายการใช้รถ EV เพื่อการพาณิชย์ และสาธารณะในภูเก็ต 3. การติดตั้งสถานีชาร์จยานยนต์ไฟฟ้า ตามจุดคมนาคมสำคัญของจังหวัดภูเก็ต 4. ส่งเสริมการท่องเที่ยวทางน้ำโดยใช้ e-ferry 5. ร่วมลงทุนสร้างโรงไฟฟ้าขยะประสิทธิภาพสูง ในโครงการกำจัดขยะมูลฝอยด้วยระบบเตาเผาขนาดไม่น้อยกว่า 500 ตันต่อวัน 6. การปรึกษาและลงทุนในสมาร์ทซิตี้เมืองใหม่ เพื่อผลักดันให้เมืองภูเก็ตมีสิ่งแวดล้อมที่ดีนำไปสู่จุดหมายการท่องเที่ยวสีเขียวค่ะ